น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้สะสมบุญชาแนล ขอนำเสนอเรื่องราว การปรับภพภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวรไปสู่ภพภูมิที่ดี มีวิธีการอย่างไร สามารถทำได้อย่างไร เราไปติดตามรับฟังในคลิปกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสะสมบุญชาแนลด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ การที่เจ้ากรรมนายเวรท่านได้ทำการปรับภพภูมินั้น หมายถึง เจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีชีวิตที่เป็นเหล่าภูตผีปีศาจ เปรต หรืออสุรกาย ที่ได้รับความทุกข์แล้ว รับเอาบุญของเราไปใช้ เมื่อท่านเกิดความสุขมากๆ เพราะบุญมากพอ และถึงเวลาของท่านแล้ว ท่านก็อาจจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือในภพภูมิที่สูงขึ้น เมื่อท่านมีพลังอำนาจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น ท่านก็จะไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรผู้อาฆาตคอยขัดขวางเราอีกต่อไป แต่จะคอยช่วยเหลือในเวลาที่เราต้องตกอยู่ในช่วงสถานการณ์ลำบาก หรือมีความทุกข์เกิดขึ้น เปลี่ยนจากที่เคยแค้น เป็นเจ้ากรรมนายเวร มาเป็นผู้มีบุญคุณและให้ความเมตตาช่วยเหลือเราได้ ท่านผู้ฟังคะ การปรับภพภูมิส่งวิญญาณนั้น เรียกได้ว่าเป็นวิชาชั้นสูงของครูบาอาจารย์ที่มีมาตั้งแต่โบราณกาล และได้รับการถ่ายทอด จากครูบาอาจารย์จากรุ่นสู่รุ่นมาโดยตลอด โดยจะเลือกผู้ที่มีบุญเชื่อมกัน ผู้ที่มีวิชานี้มักจะเป็นพระอริยะเจ้าที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะหลวงปู่ดู่วัดสะแกจังหวัดอยุธยา ที่ท่านได้รับสืบทอดวิชานี้มา และได้สั่งสอนลูกศิษย์เป็นจำนวนมาก โดยที่ท่านได้สร้างพระผงจักรพรรดิและมีคาถาพระจักรพรรดิเป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับภพภูมิ การปรับภพภูมิจะทำได้อย่างไร ท่านผู้ฟังคะ การจะปรับภพภูมิต้องอาศัยกำลังบุญที่เราได้สร้างบุญมา ได้ทำการอธิษฐานและเชื่อมบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรไปให้ตามเงื่อนไข3ประการ คือมีความสม่ำเสมอ มีมากพอ และมีนานพอ แล้วจึงใช้บทสวดคาถาพระจักรพรรดิเป็นตัวช่วย พระจักรพรรดินั้นเป็นพระปางหนึ่งของพระพุทธเจ้า ที่ครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงเนรมิตพระรูปของพระองค์เอง เป็นพระจักรพรรดิที่ใหญ่กว่ากษัตริย์ทั้งปวงเพื่อปราบมาร หากเป็นในยุคปัจจุบัน ก็คือพระพุทธรูปปางทรงเครื่องที่รู้จักกันดี ก็คือพระประธานหน้าวัดพระเมรุจังหวัดอยุธยา คาถาพระจักรพรรดินั้น เป็นคาถาที่รวมพุทธคุณครอบจักรวาลที่มีพลานุภาพมาก ช่วยปรับในเรื่องต่างๆ จากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดี หรือจากเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป พระผงจักรพรรดิและคาถาพระจักรพรรดิเป็นของสูง ผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์สามารถที่จะนำบทคาถาพระมหาจักรพรรดิไปสวด และนำไปแผ่เมตตาให้ดวงจิตวิญญาณ และเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวของเรา เพื่อปรับภพภูมิต่างๆให้เขาสูงขึ้น ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามในบริเวณบ้าน ตามถนน ตลาด หรือที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้นได้ทั้งสิ้น หากเราไปอยู่ณที่แห่งใดก็ตาม หากต้องการเชื่อมบุญ เพื่อการปรับภพ ปรับภูมิ ส่งวิญญาณ แก้ภพภูมิในบริเวณนั้น ก็ให้กำหนดขอพลังจากองค์พระจักรพรรดิ พร้อมบริกรรมบทคาถาพระจักรพรรดิ แล้วน้อมแผ่ออกไป จะเป็นการส่งวิญญาณภพภูมิแถวนั้น โดยวิชานี้เราสามารถทำได้ แม้เราจะยังไม่มีตาทิพย์ดังเช่นพระอริยสงฆ์เจ้า ไม่อาจเห็นรูปกายของเหล่าโอปาปติกะที่อยู่ต่างภพต่างภูมิก็ตาม ขอเพียงแต่จิตเรามีความใสสะอาดมากพอ และน้อมจิตนั้นไปด้วยความเป็นบุญ เมตตา และหวังดีต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย การแผ่บุญครอบบุญนี้ สามารถใช้กับคนที่เรามีความปรารถนาหวังดีได้ด้วย หรือแม้กระทั่งกับศัตรูที่เราจะเปลี่ยนให้เขากลับกลายมาเป็นมิตรก็ได้เช่นกัน ด้วยกำลังพุทธคุณของพระผงจักรพรรดินี้ เรานำไปใช้ในการปรับภพปรับภูมิเขาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นได้ ซึ่งไม่ได้เป็นการใช้พลังของพุทธคุณเพื่อการเบียดเบียนผู้อื่น แต่เป็นการใช้กำลังเพื่อให้เขาโมทนาบุญ และเราจะสามารถช่วยดวงวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยาก รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้อีกเป็นจำนวนมาก การนำไปใช้จะมีข้อปฏิบัติก็คือ ให้อาราธนาองค์พระจักรพรรดิกำไว้ในมือ แล้วสวดคาถาจักรพรรดิ เมื่อจบแล้วให้สวดตามด้วยบทสัพเพ แล้วก็นึกน้อมบุญนี้ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่เราต้องการแผ่บุญไปให้เขาเหล่านั้น ขอให้นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าไว้ เป็นการทำใจให้ทรงอยู่ในคุณงามความดี มีพรหมวิหารสี่คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นที่พึ่ง การไม่ถือโกรธผู้ใดมีแต่ความหวังดี เป็นการทำใจให้สว่าง เมื่อใจเราสว่างฉันใด ย่อมกลบความมืดได้ฉันนั้น วิธีการสวดมหาจักรพรรดิเพื่อปรับภพภูมิ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่มีความประสงค์จะปรับภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวท่านเอง แต่ท่านไม่มีพระผงจักรพรรดิ ก็ขอให้ทำจิตน้อมรำลึกถึงพระพุทธรูปปางจักรพรรดิหรือพระพุทธรูปทรงเครื่อง และเริ่มสวดคาถา ตั้งนะโม3จบ กราบ3ครั้ง แล้วสวดคาถามหาจักรพรรดิตามกำลังของผู้ที่เกิดในแต่ละวันดังนี้ อาทิตย์ 6 จันทร์ 15 อังคาร 8 พุธ 17 พฤหัส 19 ศุกร์ 21 และเสาร์ 10 คาถามหาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการ อิมังสัจจวานังอธิฐามิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ หลังจากนั้นก็ให้เชิญพระเข้าตัว แผ่บุญปรับภพภูมิส่งวิญญาณ ด้วยบทสวดว่า สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โดยกล่าว5จบ แล้วกล่าวว่า พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ให้อธิษฐานแผ่จิตเมตตาออกไปให้กับดวงจิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จะระบุสถานที่ด้วยก็ดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้หากท่านผู้ฟังนำไปปฏิบัติและเกิดผลจริง ก็ขอให้ท่านได้ช่วยกันบอกเล่าเรื่องราวดีๆนี้ออกไปให้มาก เพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังทุกข์จะได้คลายทุกข์ คนที่ดวงตกจะได้ดีขึ้น และตัวท่านเองก็จะได้บุญกุศลไปด้วย อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หากท่านใดไม่มีความเชื่อในเรื่องของบุญและกรรม ก็ขอให้นึกเสียว่าเป็นความรู้ใหม่ ไม่เสียหลายที่จะรู้เอาไว้ และหากชื่นชอบเรื่องราวดีๆ ที่สะสมบุญชาแนลนำเสนอ ขอท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสะสมบุญชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีค่ะ